ทุกคนครีมนางฟ้าเดเม่เหมยลี่หมดแล้วอ่ะดูดิ อุ้ยแล้วยิ่งจะใช้อยู่อ่ะทำไมมันมาหมดดูดิอื้อหือไม่เหลือเลยอ่ะเฮ้ยเอาดีๆจะใช้ยังไงอ่ะเนี่ยยังเหลืออยู่ไหมเนี่ยไม่มีนี่ล่ะโอ้ยนี่ก็ไม่มีอีกอันนี้โอ้ยไม่มีหรือว่าจะลองไปดูห้องพี่เอิญดูเอออาจจะมีก็ได้ไหนขอดูสิพี่เอิญต้องมี ของพี่เอิญก็หมดอ๋อแล้วเหมยจะไปซื้อที่ไหนอ่ะหรือว่าในตะกร้ามันยังมีอยู่เฮ้ยต้องมีแหละในตะกร้าต้องมีสินค้าหมดสต็อกเอา แล้วเหมยจะหาซื้อที่ไหนอ่ะหรือว่าต้องไปบุกที่ออฟฟิศใช่ต้องมีออฟฟิศต้องมีไปบุกออฟฟิศ
มาแล้วไหน
ในออฟฟิศต้องมีแหละไหนอยู่ไหนอยู่ออฟฟิศต้องมีพี่แจงพี่แจงครีมนางฟ้าเหมยลี่หมดเหมยลี่จะมาเอาที่นี่ขอหน่อย
ที่บริษัทก็หมดแล้ว
ฮะ
ไม่มีเหมือนกัน
จะเป็นไปได้ยังไงมันต้องเหลือสักอันนี่
อ๋ออ๋ออ๋อมานี่มานี่มานี่พี่มีพี่มีพี่มี
ฮะ มีใช่ปะ
พี่ตุนไว้
มี นั่นไงเหมยลี่บอกแล้วออฟฟิศต้องมีขอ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 
มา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  ไหนไหนพี่ตุนไว้ใต้บอก
อุ้ยอุ้ยจริงด้วย
นี่ เป็นไง
อุ้ย
พี่ซื้อตุนไว้
อือ
เออ ของมันใช้ดี มาไวไปไวหมดไวมาก
ดีจริงดีจริง
นี่เป็นไง ตุนไว้
ออ
ไม่ได้ตุนเหรอ
ไม่ได้ตุนอะดีพี่ก็เลยมาขอเนี่ย
อ๋อ ตายแล้วดูหน้าพี่
เอ้ย
เอ้
ทำไมทำไมหน้ามันขาวกว่ามือ
ยคนละสีแล้ว
เหมือนนี่ขอ
เป็นไง ไม่ได้
เอา
ไม่ให้
ขอ
ไม่อยากได้ก็กดเอาเอง
เอา
แล้วจะมาแย่งอย่างนี้ได้ยังไง ไม่ได้ล็อก
เฮ้ย
อืม
จริงเหรอ
อืม เออสมน้ำหน้า
เออแล้วเหมยลี่จะใช้อะไรอ่ะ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 